นี่เราไปไหนนี่
กินข้าวเย็นไงตอนเย็นแล้วแต่ตอนนี้อยู่ตรงบางบัวทองผมขับรถช่วงเส้นตัดใหม่บางบัวทองอ่ะมันจะมีร้านที่เป็นฮาลาลนี่เยอะ
อ่ะฮะ
หลายร้านเลยคุณจะกินสักกี่ร้านนะ
อยากให้มันมีร้านที่มีกิจกรรม
มีนะผมมีแนะนำร้าน
โอ้มีหลายร้านเลยมีกิจกรรม
ไอ้ที่อยู่ตรงโค้งที่จะเลี้ยวตัดใหม่ไหมอะไรแอดอ่ะ
แอด
อันนั้นกิจกรรมเยอะเลยนะ
วันนี้เป็นคลิปแนว vlog นะครับทุกคนเป็น vlog แบบพาตะลุยอาจจะไม่ได้เป็นร้านอาหารอย่างเดียว
เราหาข้าวกินนี่แหละ
ใช่เหมือนรอบที่แล้วไงเราเจอร้านพงร้านผักร้านลุงปลูกต้นไม้
คือตอนนี้ไม่มีอะไรในหัวเลยนะ
เอาแบบพี่พาไปร้านอร่อยอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะวันนี้เราไปนี่มาเราไปติดต่อเทรนเนอร์ใช่ไหมติดต่อเทรนเนอร์แล้วก็แบบว่าเขาจะแบบพาเราออกกำลังกายแล้วไง
เพราะคุณจะลดน้ำหนัก
ใช่แล้วก็แบบทุกมื้อเราสำคัญมากเพราะหลังจากนี้เราจะไม่ค่อยได้กิน
อ๋องั้นนี้อันนี้เราจัดหนักเลย
จัดหนักเลย
เทรนเนอร์ด่าซะ
ตอนนี้เทรนเนอร์เขายังไม่มีบทบาทเขายังไม่เข้ามา train เราแต่เขาถ้าเขา train เมื่อไหร่เราก็ต้องฟังเขาที่จริงมันออกกำลังกายก็ได้แต่คนเราเสียตังค์แล้วถึงจะยอม
เทรนเนอร์ดูช่องพี่แล้วนะ
เดี๋ยวผมส่งให้ดู เรียบร้อย
เขากดติดตามช่องมาแล้ว
ขอเวลานะครับพี่ประวาน
โลมา
อ๋อพี่โลมา
เปลี่ยนชนิดให้เขาอีก
อ๋อก็ชื่อโลมาพี่โลมาเขาน่ารัก
ต้องรอดูว่าเราจะมีโปรเจกต์ลดน้ำหนักกัน
ตอนที่คลิปนี้ลงอ่ะเป็นน่าจะเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่แบบไปออกกำลังกายแล้วอ่ะ
เริ่มออกแล้ว
แล้วแบบจังหวะพี่กำลังออกอยู่แล้วคลิปเด้งอ่ะบังแจ๊ะลงคลิปแล้วเขากดดูคลิปนี้พอดี
ถามว่ากินวันนี้หรือเปล่า
เรียบร้อยโดนซะ
ไปเดี๋ยวเราลองตะลุยดูกันวันนี้
แต่วันนี้มันมีงานนะ
งานอะไร
เป็นงานแบบงานโรงเรียนผมอะ
เอ้ยไปปะล่ะ
กินชาฟรีไง
จะไปเหรอ
ใช่ป่ะเอ้ยมันก็ได้อยู่นะพี่เอาจะไปเล่น
จริงไหมเนี่ย
ชาฟรี
ใช่ไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เข้ามานาน
สรุปไปไหนเนี่ยพี่
อันนี้คือเราไปไหนพี่
เป็นงานโรบิตี้ครับ
คืออะไร
เป็นงานที่เขาจัดงาน เดี๋ยวผมไม่รู้ชื่องานเขางานอะไร
คล้ายๆอะไรนะคล้ายๆงานวัดของศาสนาพุทธไหม
ประมาณนั้นแล้ววันนี้มันมีพอดีไงก็แวะเข้ามาหน่อย
อ๋อมันก็จะเป็นซุ้มเหมือนกันเลยไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เดินตามซุ้มหาอะไรกิน
นี่ร้านอะไรนี่ร้านนี้ก็น่ากินนะ
อะไรอ่ะคุณ
เนี่ย
ยังไม่ถึงงาน
เนี่ยที่ บอกไงที่มันเป็นโบราณอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมีกิจกรรมไม่ทำแล้ว
ที่ร้านโบราณไง
มีกิจกรรมอะไรอ่ะ
มีตกน้ำเมื่อกี้
เป็นแบบจัดร้านแบบวัยรุ่นย้อนยุค
แล้วทำอะไรแต่งตัวเหรอ
เปล่าก็มากินเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อ๋อแล้วกิจกรรมคืออะไร
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนยืนบนใบบัว
แต่งตัวอะไรของเขาไง
โอ้น่ะเห็นไฟงานไหมแต่เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรา
แม่งเยอะไปหมดเลยตอนนี้อะไรวะเนี่ย
อะไรคุณเลี้ยวไปไหน
อะไร
ไปร้านเมื่อกี้
ไปเพื่อ
คุณเลี้ยวคุณก็เลี้ยวนี่แหละครับ
วุ่นวายไปหมดเลย
ร้านเมื่อกี้
ร้านเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ฮะมันเป็นร้านอาหารร้านแบบคาเฟ่ย้อนยุค
ย้อนยุคไอ้ที่เราเคยดู
ยุค90น่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจบจากร้านนี้แล้วไปวอล์กงานต่อไง ได้พอดีใกล้ๆผมก็เลยแบบ
กลัวอะไรรู้วะกลัวออกจากร้านนี้แล้วมันมืดแล้ว <laughs> แล้วไฟเฟยเราก็ไม่มีเราก็กลับบ้าน
ผมเอามา
เราไม่มีปลั๊กเสียบ
มีแบต
แบตมีแค่2ก้อนเองมันแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
รู้ในงานไฟพึบ
เดี๋ยวเขาซื้อเพิ่มมั้ง
เอาเดี๋ยวซื้อไฟเพิ่ม
ไฟเพิ่มไป เดี๋ยวพี่เขาจะพาเดินดูว่าร้านเขาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรมั่ง
เป็นแนววินเทจจุดประสงค์ของผู้ทำอยากทำร้านก็คือ
เขาเป็นร้านแนววินเทจก็คือมีของเก่าๆก็คือของก่อนผมเกิดอ่ะโอ้ร้านเขาก็ เยอะนะ
ใหญ่นะใหญ่อยู่นะพี่
น่าสนใจเยอะนะ
เนี่ยมันจะมีโซนนี้โซนโน้นมีรอบไปหมดอ่ะเดิน
ตอนแรกเราเห็นข้างหน้าเป็นร้านเล็กๆนะแต่เข้ามามันไม่ใช่นะ โอ้น้ำมันนิดนี่ไงน้ำโบราณ
น้ำอัดลมโบราณครับผม
อะไรอะโค้กโบราณเหรอ
ใช่ใช่โค้กโบราณเป็นน้ำอัดลม
อ๋ อ
จรวดอ่ะ
พี่ครับผมทำน้ำโบราณให้หน่อยได้ไหมครับเฮ้ยนี่คุณรู้จักนี้ป่ะครับผมซาซี
ภาษีผมรู้จัก
เดี๋ยวผมมาแล้ว
ตายไม่รู้
อ๋อมันมีเข้าลึกเข้าไปอีกได้ใช่ไหมฮะ
เฮ้ย เป็ด
โอ้ยใหญ่อยู่นะเนี่ย
เมียคนหน้าตัวใหญ่ๆอ่ะ
นะเดี๋ยวไปเล่นมุกหน่อยเดี๋ยวผมจะไปดูนู่น
อ่ะเขาจะเล่นมุกเต่ายักษ์เอามาพวกคุณมา
มาเอ้ย
เต่ายักษ์มาเต่ามาฟังเอาพี่บังไปฟังมุกเต่ายักษ์นะเอาไป
พี่เห็นพี่บังเห็นพี่ป่ะพี่ว่าเต่ายักษ์เนี่ยพี่หายากป่ะพี่
หายาก
ใช่พี่เต่ายักษ์เนี่ยผมหายากเลยครับพี่ผมเจอสัตว์ที่มันหายากกว่านี้ นู่นพี่ เป็ดยักษ์
โอ้
โอ้โหใหญ่ด้วย
ครับโอ้โหรับใหญ่เลย
โอ้ย
พี่ส่งมางี้ผมไม่รู้จะไปไงเลยวะผมไปดีกว่าวะ
ไม่ได้ไปแนวแบบ
เป็ดยักษ์
เออ
คุณเคยเห็นเป็ดยักษ์ไหม
พอแล้วคุณ
เอาแล้ว
ไม่ต้องเขินแล้วอีกแล้ว
แล้ว โหร้านนี้แบบตอนแรกเราเห็นข้างหน้า
ใช่
เราแบบว่ามันเป็นร้านแบบแนวย้อนยุค 90 แล้วก็มีของโบราณที่เราไม่เคยเห็นติดตามได้หลังจากคลิป vlog เนี่ย
เออต่อกันเลย
เออ
เราจะมาซ้ำร้านนี้
เพราะว่าร้านเขาน่าสนใจจัด
ใช่
โหแบบ
ใช่
เลยอ่ะ
เราไม่สามารถทำ vlog แล้วมันแบบมันหมดได้อะ
อีกอย่างมันดูมีอะไรเยอะแถมตอนเนี้ยมันเย็นแล้ว
เยอะ
ไม่ว่าเราจะไปงานไอ้นั่นไง
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวแสงมันจะหมดไงแล้วมันจะมืดเกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแบบเร็วๆหน่อย
ใช่
เพราะตอนแรกเห็นข้างหน้าเขาเหมือนเล็กๆใช่ปะ
จะได้รีวิวเต็มที่ เออเข้ามาโคตรกว้าง
ถ้าคุณดูตอน เปิดคลิปคุณจะเห็นเราแค่ผ่านแล้วรถก็เลี้ยวฟึบ
เออโอเคฮะเดี๋ยวเราไปงานต่อ
อ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราไปอันนี้เราสั่งน้ำกินเป็นเขาเรียกว่าออเดิร์ฟเดี๋ยวเราไป
ใช่ครับ อันนี้ก็น้ำสมัยก่อนนะ
ใช่น้ำสมัยก่อน
ที่เป็นน้ำจรวดอะไม่รู้มันจริงไหมเนี่ยพี่แต่
ผมไม่ทัน คุณดูหน้าผมดิ
รู้จักด้วยนะน้ำจรวดแต่ไม่ทัน
20
โอ
18 17
้
หมายถึงราคาน้ำอะเหรอ
ใช่
ไม่ใช่นะคุณอยากรู้ความ
ยังไม่จบ
ผมเห็นความลับของซาสีแล้ว
อ่ะว่าไง
คุณเห็นว่ายุค90
เฮ้ย
เป็นไง
โอ้โหถึงว่าเหมือนเลย
เหมือนคุณสั่งอะไรนะตะเกีย
โคล่า
เหมือนไหมคิดว่าเหมือนไหม
โหเป๊ะ
เขาเอามาจากกระป๋องเลย
เออ
อันนี้เขาเรียกสุเหร่าใช่ไหม
สุเหร่าปากคลองลำลี
มันคือที่มันสรุปมันคือชื่องานอะไรคุณรู้ยัง
ผมยังไม่รู้เลยว่างานที่เขาจัดวันเนี้ยเป็นงานอะไรแต่ผมรู้ว่าเขามีงานเพราะว่าผมโทรไปหาเพื่อนผมรังสิตคลองหนึ่งอ่ะมีร้านอะไรเด็ดมั่นมันก็บอกจะไปทำไมคลองหนึ่งวันนี้ที่นี่ก็มีงาน
อ๋อ
story เป็นงี้
อ๋อแค่นี้เลย
แล้วผมก็จะถามผมกำลังจะถามว่างานอะไรสายมันก็ตัดไปติ๊ดๆกูขายของอยู่
อ๋อวางเลย อ๋อคือเพื่อนพี่มาขายงานของที่นี่
ใช่เดี๋ยวไปแวะร้านมันด้วย ก็อันนี้มันงานอะไรวะฮีมอันนี้เพื่อนผมนะเพื่อนผมชื่อเขาชื่อฮีมอิบรอฮีมเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนนะ
อันนี้เปิดร้านอะไรครับผม
อ๋อเป็นร้านชาวาร์มาเคบับครับโรตีโอ่งครับไส้เนื้อไส้ไก่ไส้ทูน่าครับแล้วก็จะมีพิเศษก็เป็นไส้แพะครับ
อันนี้ชื่อเต็มงานชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยตอนแรกโทรมาหามึง
เป็นงานโรงเรียนของที่จัด
อ๋อพึงลำลึกพึงลำลึกเหมือนตอนที่เราไปถ่ายงานโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นแบบงาน festival แบบว่าซื้อของแล้วมานั่งกินแต่ตรงเนี้ยตะกี้ผมไปถามผมขายบัตรอะไรกันอ่ะผมก็เดินไปเขาบอกว่าขายบัตรเข้าไปในโซนเนี่ยซึ่งในโซนเนี่ยจะมีร้านอาหารประมาณ40กว่าร้านบัตรราคา300ต่อคนกินไม่อั้น
จริงไหมเนี่ย
จริง บุฟเฟ่ใช่ไหม40กว่าร้านผมฝากร้านจูฟ้าเนี่ยจูฟ้าเคบับเขาจะออกเกือบทุกงานที่เป็นงานประมาณนี้อันนี้คือภรรยาอิบรอฮีมเขาดังมากนะใน TikTok อ่ะผมตามเขาอยู่ฝาก TikTok ไหมครับ TikTok ชื่ออะไรนะ
มาริดา
อะไรนะ
5552ค่ะอันนี้ทานเลยไหมคะ
ทานเลยครับผมรีวิวตามจริงนะเพราะว่าตอนผมอยู่กับเพื่อนผมอิบรอฮีมอ่ะอยู่หอด้วยกันอ่ะเขาแกล้งผมไปเยอะดูไส้ ดูเนื้อ คือเคบับเราถามว่ากินหลายที่ไหมกินหลายที่แต่ไม่ได้ออกคลิปแต่ว่าอันเนี้ยที่กินอ่ะมันแตกต่างกับที่อื่นข้างในอ่ะปกติเคบับอ่ะมันไม่ฉ่ำขนาดนี้นี่เขาฉ่ำมากเลยและนี่คือเนื้อแพะนะกลิ่นไม่มีกลิ่นสาบไม่มีเลยคนไม่รู้ว่าคิดว่าเนื้อธรรมดาด้วย อร่อยอันละเท่าไหร่เนี่ยอันเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
อร่อยเลย
แพะละ99ครับแต่ถ้า
อันละ99
ถ้าเป็นเนื้อไก่ทูน่าตับก็จะชิ้น60ครับ ฝากขนมปังด้วยครับ
เอาฝากเอาให้จบ
กันดีด้วย
แล้วก็
ร้านเดียวกัน
ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้รับมาจากไหนนะทำเองทั้งหมดแล้วไปดูเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในอ่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
มีอะไรมั่งคุณกิน40ล้านคุณว่าคุณกินหมดไหม40ล้าน
ผมกินไม่หมดหรอกครับ40ล้าน
40ล้านเท่ากับ40อย่าง300หาร40มันตกอย่างละเท่าไหร่ถ้าจะกินให้ครบอ่ะ
โอ้โหหานี่เปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ7.50 บาท
7ประมาณนั้น
อ่ะวันนี้คอนเทนต์ร้านอาหารร้านละ7.50 บาทโอ้ยฮาลาลร้านละ7 บาทเอาสิ ไปฮะเดี๋ยวไปดูตอนนี้ยืนรบกวนหน้าร้านเขาพี่เขา
ใช่จะขายไม่ได้
ลูกค้าเขาจะเข้าอันนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบข้างก่อนว่ามีร้านอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้ามาอีกทีนึงข้างในไปฮะ มันดูเหมือนน้อยนะตอนแรกนึกว่าแบบมีแค่ข้างหน้าใช่ป่ะอู้ยาวไปนู่นอ่ะเป็นกิโลอ่ะ
ปิดไฟเฉย
ยาวมากอ่ะดูดิพี่ดูดิเข้าไปนู่นเลยคือโซนข้างนอกนี่คือซื้อกินเงี้ยเหรอ
ข้างนอกคือซื้อกินซื้อไปทานบ้านหรือไม่ก็หาที่นั่ง
แต่ข้างในคือบุฟเฟ่
เอากุ้งจ้า เดินมาเจอบังเอนะครับ
มีทั้งไข่ปู กรรเชียงปูก้ามปู แกะให้เรียบร้อยพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้คือสุดแล้วใช่ปะ
ใช่อีกประมาณ 4-5 ร้านก็จะสุดละเดี๋ยวเราก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางเข้าราคา300 บาทกินได้40 ล้านก็คือถ้าเป็นเด็กที่มีคำว่าเด็กหญิงเด็กชายเขาคิด100 ถ้าเป็นเด็กเล็กก็คือเข้าฟรี ก็คือกินอาหารในงานนั้นน่ะในราคา300 บาท40 ล้าน
เขาบอกว่ามีจับรางวัลด้วยรางวัลที่1เป็นรถเบนซ์
ท้ายบัตรหางบัตรก็คือมีจับรางวัลแล้วเขาก็มีกิจกรรมแสดงให้เราดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรบ้าง
ไป
ขั้นแรกเลยเดินดูก่อนว่ามีร้านอะไรมั่ง
มันเพิ่ง1 ทุ่มแล้วเขาอ่ะเพิ่งเปิดให้กินตอน1 ทุ่ม เพิ่งเริ่มเลยสดๆใหม่ๆเลยขณะนี้เราเดินเข้ามาในงานแล้วเราจะเจอโซนผลไม้ก่อนอันดับแรก
ผลไม้
ข้าวซอย
นะข้าวซอยเชียงใหม่
แล้วสังเกตที่เขาทำไว้อ่ะคือเขาจะทำเป็นถ้วยเป็นถ้วย เป็นถ้วยเป็นจานไว้แล้ว
ใช่ เฮ้ยข้าวมะเขือข้าวมะเขือเปรี้ยวไก่เคยกินไหม
ไม่เคยซุปหางเอ้ยข้าวขาวัว ต่อแถวแบบแน่นอยู่นะ
อันนี้ไก่ย่างนมสด สลิมทับทิมกรอบแล้วก็ของโปรดของพี่นัท ข้าวเหนียวมะม่วง
แล้วก็น้ำซุปไก่เฟรนช์ฟรายข้าวยำไก่แซ่บก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวมันไก่ข้าวผัดปู
อันนี้แค่แถบเดียวนะ
ฝั่งเดียว
ใช่มันมีซ้ายขวาแล้วด้านขวาบ้างหรือด้านซ้ายผมก็ไม่รู้เนี่ย
ผมเดินผ่านขนมจีบแล้วมันน่ากิน เนื้อไก่แน่นๆเลยข้างในบอกเลย
อันนี้ครับผมอันนี้เป็นทอดมันครับผมนี่ผมไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะเนี่ย
หลังจากที่เราเดินมาจนสุดแล้วเนี่ยเราก็มาเจอนี่ครับเต่า แล้วก็กระต่ายบุฟเฟ่ไม่ได้โฟก
เอากลับบ้านไม่อั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่บุฟเฟ่นะเขาก็มีแบบที่แบบไว้ให้อาหารให้นม
เพื่อเด็กๆมา
ใช่แล้วก็ได้ทำบุญกับสัตว์เนี่ยมีแพะมีอะไรให้เลี้ยงด้วย
อยากให้นมอันนี้ไหม
เขาจะเอากลับบ้านแล้วนะกระต่าย
บุฟเฟ่ไงบุฟเฟ่แพะ
บุฟเฟ่อะไรนะ กินทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้โห
เปลี่ยนตัวบ้างพี่ตัวเดียวเลยโอ้โห
เฮ้ยหนังของคุณ
ชิ้นเมื่อกี้ผมยัดออกดึงออกจากปากกระต่าย
โอ้ยกระต่าย น่ารักนะกระต่ายอ่ะ เขาบอกว่าเขาตามดูช่องเราอยู่ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตามได้นะ
ใช่ดูตอนบังอยู่โรงพยาบาลด้วยนะที่เพื่อนๆไปทำเซอร์ไพรส์กันนะ
รักกันล้อจ้ะ
บ้านแฟนชอบมาก ดูทุกคลิปเลยแต่งงาน
ใช่พี่นัท
ใช่พี่นัท
เขาตามมาเขาตามดูยันคุณแต่งงานอ่ะ
แต่งงานดูนะทุกคลิปเลย
แฟนสวยนะ
ใช่ตามดูทุกคลิปนะจ๊ะ
ได้ครับขอบคุณครับ เจอ FC ซะด้วยเป็นไงล่ะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปนั่งกินกันเดี๋ยวคนเริ่มมาเยอะแล้วเราจะไม่มีที่นั่งเราก็นั่งรีวิว
บางทีการเลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักมันก็ทำให้จิตใจเราเบิกบาน
คุณฟังผมปะเนี่ย
คุณปิดแล้วไป
สำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่กระต่ายมันน่ารักจริงนะ
เอายังไม่จบอีกซื้อไหมเดี๋ยวพาไปซื้อพรุ่งนี้จตุจักร
กลัวไม่มีเวลาให้มัน
100 ตัวพรุ่งนี้พาไปซื้อกระต่าย
ถ้าผมไม่มีเวลาให้ใครผม
พอแล้ว
ก็ไม่อยากแบบให้ ยำหนังวัว ไป
ว่าไงไปไหน
ผมจะไปเอาอาหารให้ครบ40 อย่าง
40 อย่างพี่จะเอาทุกร้านเลยนะ
ถูก เอาทุกร้านเนี่ยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
แล้วคุณต้องกินให้หมดนะ
สี่เรามากันกี่คน4 คน
4 คน
40 อย่างคนละ10 อย่าง
คุณจะไปอินเสิร์ตคนเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวผมลุยเอง
อ๋อหลังจากนี้นะฮะทุกคนหลังจากนี้ภาพที่ทุกคนจะได้เห็นหลังจากนี้จะเป็นภาพที่พี่บังถ่ายเองเดินเอง vlog เองพวกเราไม่เกี่ยวนะฮะ40 อย่างมาดูกันว่าเขาจะสามารถเอามาได้แค่ไหน
พี่บังพี่อย่างนี้ด้วยนะบางที
คุณไปกับผมเถอะ
ทำไมอ่ะ
40 อย่างผมต้องเดิน40 เที่ยวอ่ะ
อ๋อคุณไปเที่ยวแรกแล้วคุณเพิ่งนึกได้
ก็ผมถือกล้องตัวหนึ่งแล้วก็ถือได้ทีละอย่างแล้ว 40 อย่างมันเท่ากับ40
อ๋อฮะ
เที่ยวนะ
เป็นการออกกำลังกายเบื้องต้น ไป
โอ้
โห จะกินยังไงครบเนี่ยคุณ
แต่กี้คุณเดินรอบหนึ่งคุณได้กี่อย่างหนึ่งอย่าง
ใช่
คุณดูผมเดินรอบหนึ่ง 4-5 อย่างเนี่ย เอามาแล้ว
อยากกินอีก เต็มยัง
เต็มแล้วเนี่ยเป็นไง ได้ทีเดียวตั้ง 6 ล้าน
ยังไม่หมด เฮ้ยมีข้าวขาววัวด้วยเอาไปยัง
ยัง โอเคพี่บัง กินหมดแน่นะ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยน่าจะหมดไป
เอาคร่าวๆตอนนี้ที่เห็นแบบหลักๆเลยมีอะไรบ้างที่คุณรู้สึกว่าว้าวอ่ะ
ข้าวขาววัวผมว้าว
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ยำหนังวัวยำหนังวัวผมก็ไม่เคยกิน
เอาครั้งแรกเหรอเมนูที่เป็นข้าวนะ
ข้าวยำไก่แซ่บ
ข้าวยำไก่แซ่บ
ข้าวมันไก่ข้าวมะเขือเทศไก่
ประมาณนี้ถ้าเป็นเมนูข้าวแล้วถ้าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวก็จะมีแบบบะหมี่
แล้วก็มีผัดไทยเมนูเส้นก็มีผัดไทย
แล้วก็มีเส้นหมี่ มีคุกนี่มีคุก
กุ้งอบวุ้นเส้นเมนูที่หายากนะไม่รู้คุณเคยก็
อะไร
เนี่ยขนมเบื้องขนมเบื้องยวน
อันนี้หายากเหรอ
ใช่มันไม่ค่อยมี
ผมบอกหน้าบ้านผมก็มีขาย
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ก๋วยจั๊บ
โอเค
เยอะ
เรามารีวิวเลยช่วงนี้เงียบแล้วได้จังหวะแล้ว
ได้
เฮ้ยแต่ผมอยากกินข้าวยำไก่แซ่บอ่ะมาคนละอันเพราะผมกินข้าวหัวเว้นได้ไง
เอาเหรอเอามาผมข้าวขาวัว ข้าวขาวัวอร่อย
อร่อยไหมมันไหมอันนี้เปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่ไม่ได้เผ็ดมากนะแต่โอเครสชาติเรากินได้เลยข้าวเขานุ่มอยู่มันไม่ได้ใช่ข้าวแข็ง ไปเมนูต่อไป
หนังวัว
อันนี้ข้าวผัดฮะข้าวผัด
หนังวัวกรุบๆอ่ะ ข้าวซอยครับ
เอาเต้นไปด้วย
อันนี้ข้าวซอยอะไรครับคุณ
ข้าวซอยเนื้อครับ
เต้นเต้น มันน่าตบมากเลยนะอย่างเงี้ย
อร่อยมาก
หน้าแบบกินอยู่แล้วเดินเข้ามาอะไร
เป็นคนที่รีวิวได้
ผมขอหยุดกินแล้วกระทืบคนก่อนได้ไหมตอนนี้ มาหอยทอดนะหอยทอด หอยทอดนี่เนื้อปะเนี่ย เป็นไง
เส้นนุ่มน้ำข้นได้
มันต้องวัดกันที่ของหวาน
อร่อย
โดนัทเค้กไป แป้งเขานุ่มข้างบนเปรี้ยวๆหวานๆ
อร่อยอร่อยกับทุกอย่างเลย
ตบก่อนด้วย
ชา
คุณลองอันนี้คุณกินไปยัง
ชาปากี
แต่ชาเขาผมว่ารสชาติแบบโอจีเหมือนที่กินที่งานโรงเรียนคุณเลย
ส่วนใหญ่งานอิสลามอ่ะชาจะอร่อย
ใช่
ชาอร่อยทุกงานอ่ะ
หางบัตรเดี๋ยวเราจะจับหางบัตรใครมีบัตรอยู่ที่มือเลขตรงกับของ
บัตร
อยู่ไหนบัตรอยู่ไหนรอลุ้นรอลุ้น
ด้วยกันประมาณ
ผมมี2ใบอ่ะ
มาดูกันฮะว่าเราจะถูกไหมนี่ลุ้นหางบัตรตอนนี้เรามี 10 14 10 13 10 12
10 15 10 16
แล้วประเด็นคือถ้าได้รางวัลจริงอะกว่าจะถึงเวทีเขาว่าสละสิทธิ์แล้ว คุณต้องยืนบนเก้าอี้เต้นนะถ้าคุณได้เขาจะได้รู้ไงหลังจากนี้เราจะถ่ายเป็น timelapse ให้คุณกินรัวๆให้กินรัวๆเพราะว่าเสียงเพลงบางทีมันเข้ามามันติดเหลืองติดอะไรไงแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปโดยรวมอีกทีหนึ่งหลังจาก timelapse ไปเดี๋ยวตอนนี้รอลุ้นว่าจะได้รางวัลไหม
A few moments later.
โอ้โหจุกมากเลยเนี่ย
ตอนนี้เราออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้วจากงานมาแล้วแล้วก็อยากหิวอ่ะ
คือจริงๆอ่ะที่งานมันมีให้ลุ้นไอ้นี่ด้วยนะลุ้นรางวัลนะ
หางบัตร
หางบัตร
แต่เราให้เด็กไปแล้ว
ใช่เราให้คนที่เก็บเขาคอยเก็บอะไรนะขยะเขาเป็นงานกุศลเด็กที่เขาคอยช่วย
ใช่
เราให้เขาไปลุ้นกันเองแล้วก็ที่งานมันเสียงดังเราก็เลยไม่ได้ปิดเราก็เลยออกมาปิดในรถ
ก็เดี๋ยวรู้ว่าเราจะไปปิดกันตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวหาที่แบบ
หาที่นั่งเล่น
แล้วก็นั่งปิดคลิปนะงานตะกี้เราสรุปโดยรวมงานตะกี้ไหมพี่ว่างานตะกี้เป็นไง
ผมว่าคุ้มค่านะคุ้มค่าในที่นี่หมายความว่าได้อิ่มท้องแล้วได้อิ่มใจคือได้ทำบุญด้วย
ทั้งหมดไอ้ตรงที่พี่บอกอะไรนะทั้งหมดนั้นเขาคือ
เอาง่ายๆคือมันคือแบบคือทั้งชาวบ้านครูผู้ปกครองหรือง่ายคือเขามาออกร้าน
อ๋อคนในโรงเรียน
ใช่คือแบบเด็กผู้ปกครองที่เด็กเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นหรือแบบชาวบ้านละแวกนั้นเขาก็มาช่วยเพราะเงินก็เหมือนแบบไปบำรุงการศึกษาทุนกำไร ให้เป็น โรงเรียนหมดเลย
อันนี้หมายถึงร้านที่อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ร้านที่
แล้วร้านที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
เขาแค่เสียค่าเช่า
อ๋ออยู่
นำแล้ว
เอาเดินไปพี่บางทรงการออกกำลังกายคุณก็ไม่ได้แล้วมือห้ามจับคุณต้องเดินตัวตรง
เอาเหรอ
เดินเดินอ่ะเดี๋ยวผมเดินแบบเดินปกติไม่ใช่เดินนิดเดียวอ่ะเดินปกติ
ระวังหลายหลังแล้วพี่
เดินเดินปกติ ตอนแรกเรากะว่าเราจะไปที่นี่ไงทุกคนเรากะว่าเราจะหาที่ปิด คิดไปคิดมา เอ๊ะที่ที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้คือเอาพี่บังมาเดินย่อยดีกว่าก็ได้เออตรงนี้นะเป็นไงวันนี้คลิปวันนี้เป็นไงบ้าง
หลายแคลอรี่
แล้วก็จุก
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องบังแจ๊ะช่อง NR Live และช่อง I am Getter และช่อง Week Is OK เป็นไง ครบเลยทีเดียว
เราต้องเดินกี่นาทีถึงจะ burn เมื่อกี้ออก
2 วันนะพี่
เออ ถ้าจะ burn ทั้งหมดอ่ะ
เหรอ
เออ
กินเท่าเมื่อกี้2 วัน
เออเกินด้วย
เนี่ยคุณเดินมาเนี่ย ตอนเนี้ยคุณยัง burn ไม่ถึง1แคลเลยศูนย์อยู่เลยเนี่ยสำหรับวันนี้เราทุกคนต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวให้พี่บางเดินชั่วโมงหนึ่งเพื่อเป็นการย่อยไปละสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่พูดเลยนะ